รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ Holiday Television จำกัด เสนอ ครูพักรักจำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครูพักรักจำ
รายการที่คุณต้องเรียนรู้ช่วยกันดูช่วยกันจำ
แน่นอนนะครับแขกรับเชิญของเรายังคงเป็นคู่เดิมครับเพราะ1คู่จะได้2อาชีพครับ
ใช่แล้วนะคะสาวสวยสองท่านเจ้าเดิมพี่ปูโลกเบี้ยวและ
และพี่ตุ๋ยนวลปรางตีชิตครับสวัสดีครับสวัสดีครับตรง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กลาง อันนี้ เขาเรียกว่าศึกล้างแค้นจากสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะกล้วยทอดอาจจะไม่ใช่ทางของพี่ตุ๋ย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าของทอดนางแบบไม่ค่อยชอบ
ไม่ชอบค่ะ
วันนี้จะมีอีกหนึ่งเมนูอีกหนึ่งต้นตำรับมาให้ลองกัน
นะฮะ แล้ววันนี้ก็จะต้องแยกกันเหมือนเดิม
ว่าไงคะแม่ค้า
ค่ะ
<laughs> แล้วจะต้องแยกกันเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
แม่ ถูกต้องอยู่กันคนละทีมนะคะมาดูผู้เข้าแข่งขันทีมแรกกันก่อนทีมสีส้มค่ะคุณเพียงใจเจริญกันภัยและคุณเพ็ญจันทร์เจริญกันภัยค่ะ
สวัสดีครับ ส่วนทีมสีฟ้านะครับนั่นก็คือคุณอินทร์บุญยรัตพันธ์และคุณเอกพลอุปรีครับ ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย นะฮะว่าอะไรเป็นอะไรแต่
ไม่แน่นะพี่ผู้ชายเนี่ยบางทีเขาทำกับข้าวได้อร่อยกว่าผู้หญิง
ถูกไม่แน่
ถูกต้องหาว่าอยากจะไปอยู่โพเดียมสีอะไรกันดีเพราะครั้งที่แล้วนั้นอยู่สีฟ้าและก็ครั้งที่แล้วอยู่สีส้ม
อ่ะคราวนี้
นะให้เลือกก่อนครับมีลูกปิงปองสองสี
เลือกเลยพี่พี่เลือก
เลือกก่อน
พี่แหละพี่แหละพี่แหละ
เปลี่ยนเป็นลูกปิงปองอยู่ในกระเป๋าสอง
กระเป๋า
พี่แหละ
ลูก
ซ้ายหรือกระเป๋าขวา
เอากระเป๋าไหนครับ
ล้วงเลยแล้วกัน
ล้วงเลย สีฟ้าอย่างนั้นไปประจำที่ด้านนู้น
สีฟ้า
ฟ้าอีกแล้ว
ได้เลยฮะ
รักอะไรสีฟ้านักหนาเนี่ย
เดี๋ยวสีส้มเลยครับไปทางด้านนี้
เอาล่ะ
นะฮะ แต่ที่แน่ๆนะฮะอาชีพในวันนี้ไม่ได้ทอดแล้วครับเป็นอะไรดีครับ
ค่ะ เป็นอะไรแบบย่างๆบ้างและเป็นอาหารที่คนไทยคุ้นปากแล้วก็ชื่นชอบกันเป็นอย่างมากต้นแบบของเราวันนี้เจ้าของนิตยาไก่ย่างพบกับพี่นีระวีวัฒน์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะ
ใช่ครับ เชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวัดสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่นีนี่เหมือนเดินมาเหมือนนางแบบอีกท่านหนึ่งนะครับ
อ้าวนางแบบเก่า
นะฮะ
รุ่นเดียวกับพี่วัดไง
โอ้ย ผมยังตามไม่ได้จริงๆเป็นนางแบบใช่ไหมครับ
ก็เคยเป็นนะคะก็
เคยเป็นนางแบบ
ค่ะก็ต้องประมาณ30 ปีมาแล้ว
ต้องบอกรุ่นหน่อยรุ่นนั้นทันไหมฮะรุ่นนู้น ได้ข่าวเคยเดินด้วยกันบ่อยมาก
เป็นรุ่นพี่ค่ะเป็นรุ่นพี่ของคุณตุ๋ยค่ะ
อ๋
อ๋อเหรอคะ
ค่ะพี่นี
อ
ตอน
เดินอยู่แค่2 ปีก็ต้องออกมา
มาทำอ๋อ
ทำธุรกิจของที่บ้าน
ปัจจุบันโด่งดังทางด้านไก่ย่าง
ถูกต้อง
ไก่ย่างนิตยากี่ปีแล้วครับ
ปีที่10พอดีค่ะ
ปีที่10
ค่ะ
อุ้ยหลายสาขาเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
แถมล่าสุดยังเห็นมีขายไก่ตะกร้าด้วยนะ
ทำไมฮะไม่เอาเข้าไปย่างแล้วเอาใส่ตะกร้าแทนนะ
ค่ะ พอดีบังเอิญว่าทางนิตยาไก่ย่างเองเนี่ยมีเมนูเกือบ200เมนูซึ่งเยอะมาก
ครับ ครับครับ
แต่พี่นีเองเนี่ยยังมีอะไรในหัวอีกเยอะ
ครับผม
ที่อยากจะทำความอร่อยให้กับ แขกลูกค้าเรา ก็เลยมาคิดว่าทำไก่ตะกร้าขึ้นมาอีกร้านหนึ่งเพื่อเอาอาหารที่นอกเหนือจากนิตยาไก่ย่างเนี่ย
นะ ครับ ครับ
ไปใส่ที่นั่น ลูกค้าทานนิตยาไก่ย่างประจำก็อยากจะเปลี่ยนรสชาติ
ครับ นะฮะ
ต้องไปไก่ตะกร้าที่เชิงสะพานพระราม4
อันนั้นก็คือไปอีกหนึ่งร้านแต่ที่แน่ๆไก่ย่างเคยทานใช่ไหมครับ
อ่า
นะฮะธรรมดาชอบทานไก่ย่างแบบไหนครับรสชาติ
ไม่รู้กินแต่หนังไก่
อ๋อ
ก็มันความอร่อยมันอยู่ที่หนังอ่ะ
ชอบรสชาติแบบไหนถ้าเป็นรสชาติส่วนตัว
ส่วนตัวเหรอคะ
ครับ
ชอบทานตรงที่มันติดกระดูกทั้งหมดอ่ะ
ครับ
คอขาถ้าเป็นเนื้อเฉยๆไม่ชอบ
ฮะ ถ้าเป็นไก่ย่างนิตยานี่จะมีรสอะไรนำบ้างครับ
โอ้ถ้าไก่ย่างจะต้องมีใช้คำเดียวเลยคือคำว่าถึงเครื่อง
ถึงเครื่อง
ตัวพื้นฐานนะคะคุณณวัฒน์ก็จะเป็นพริกไทย
ครับ ครับ
กระเทียมรากผักชีเกลือ
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้คือพื้นฐานของไก่ย่าง
แล้วมันมี
อ๋อ
นะคะ
เคล็ดลับตอนย่างไหมคะ
เคล็ดลับตอนย่างมีค่ะก็คือการใช้ไฟ
ค่ะ
นะคะหรือว่าการมีส่วนผสมบางอย่างที่ทำให้ย่างแล้วทำให้หนังมันเนี่ยจะกรอบกว่าปกติ
ครับ เพราะฉะนั้นนะครับเคล็ดลับต่างๆนั้นจะอยู่ในรายการนี้แน่นอนแต่ก่อนอื่นนะครับเราไปดูไก่ย่างนิตยาว่าเวลาที่นะครับไก่ย่างนิตยาอยู่ที่ร้าน
ค่ะ ก่อนมาเสิร์ฟใช่ไหมคะ
นะฮะเขาจะมีชีวิตเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ถ้าพูดถึงไก่ย่างที่รสชาติถึงเครื่องไม่ต้องพึ่งพาน้ำจิ้ม เพราะกินแค่ตัวไก่ก็อร่อยจนแทบวางไม่ลงแล้ว แน่นอน ชื่อนิตยาไก่ย่างต้องเป็นหนึ่งร้านในดวงใจของใครหลายๆคน ซึ่งคุณนีเจ้าของร้านเผยเคล็ดลับความอร่อยที่สั่งสมกันมากว่า 10 ปี การที่จะทำไก่ย่างให้อร่อยนั้น จะต้องใส่ใจตั้งแต่การเลือกไก่ โดยคุณนีจะเลือกคัดไซส์ไก่บ้านที่มีน้ำหนักตั้งแต่ 8-9 ขีด เนื่องจากเนื้อไก่กำลังพอเหมาะพอกิน ไม่เหนียวจนเกินไป จากนั้นก็จะนำไก่มาหมักกับเครื่องปรุงที่สดใหม่ ผ่านกระบวนการย่างโดยผู้ชำนาญการอย่างพิถีพิถันในทุกขั้นตอน เท่านี้ก็จะได้ไก่ย่างที่มีรสชาติอร่อยถึงเครื่อง ถูกปากของทุกคนแล้วนะครับ
ที่มาที่ไปครับ
น่าไปกิน ตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขาแล้วคะ
ค่ะตอนนี้8สาขาค่ะแล้วก็เป็นไก่ตะกร้าอีกสาขาหนึ่งเป็น9ร้านค่ะทั้งหมด
8 สาขา แต่วันนี้ไม่ต้องตามไปถึงสาขาเพราะว่าพี่นียกนิตยาไก่ย่างเดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันสดๆพรุ่งนี้
ครับ ใช่ครับเอามาประมาณ100ตัวทีเดียวนะ
ใช่ไหมคะ โอ้โห
ค่ะ
ฮะพอไหมฮะพอคนแถวนี้ไหมครับ คนแถวนี้ทั้งหมด 10 คน
พอเลยค่ะ
เดี๋ยวให้กันคนละ3ตัวเลย
การันตีว่าพอ
นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับผู้สังเกตการณ์และผู้ให้คะแนนอีก10ท่านด้วยครับ อนุญาตไหมครับให้ถามกันสักคนละคำถามก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้ครับคุณกบ
ในบ้านที่ร้านพี่นีครับต้องกำหนดอายุไหมว่ากี่วันกี่เดือนถึงจะมาย่างแล้วเนื้อจะนุ่มอร่อย
นอกจากจะกำหนดอายุแล้วกำหนดสัดส่วนด้วย
โอ้
โอ้โห
ย 3 4 24
อ๋อ
ต้องกำหนด
3 6
ไม่ใช่ อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะไก่ย่างใช่ไหมคะขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวนะคะ
ครับ
น้ำหนักตัวไก่ที่ย่างที่เหมาะสมที่สุดคือเนื้อไม่มากเกินและก็ไม่ผอมเกินก็จะอยู่น้ำหนักที่ชำแหละแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 8-9 ขีด
8 ถึง 9 ขีด ทางด้านนี้ล่ะครับเป็นไงฮะคุณหมูครับจะถามอะไรไหมครับ
จะถามว่าต้องใช้ระยะเวลาหมักไหมคะว่าต้อง ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่อะไร
อ๋อคืออย่างนี้นะคะว่าถ้าเป็นสูตรที่ร้านน่ะนะคะเราก็จะหมักข้ามคืนก็คือว่าหมักวันนี้ไก่ทำวันนี้หมักวันนี้แล้วก็ขายวันรุ่งขึ้นแต่ว่ามาในรายการครูพักลักจำพี่นีก็เตรียมสูตรเฉพาะที่เป็นต้นแบบสามารถไปย่างได้ภายในครึ่งชั่วโมงค่ะ
ทำเองได้
โอ้โห
อ๋ออันนี้เรียกว่าสูตรเร่งรัด
เขาเรียก
สูตรเร่งรัด
เอาล่ะครับนะฮะต้องคอยติดตามในวันพรุ่งนี้นะครับว่าทั้งสองทีมนั้นจะเรียนรู้และเร่งรัดกันได้ขนาดไหนนะครับกลับมาพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ